สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง เอา ตอนนี้ก็วันนี้ ย้ายมาสุรินทร์ครับ อยู่สุรินทร์กันแล้ว เช็ครถครับ พร้อมทำงาน แต่ก็ต้องรอเวลาครับ สุรินทร์เขาให้วิ่งเป็นเวลาเนาะไม่เหมือนบ้านกรวด บ้านกรวดวิ่งแต่เช้าหยุดค่ำได้ครับ อยู่นี่เขาให้วิ่งเป็นเวลา ตอนเช้าก็สองโมงเช้า เลิกห้าโมงเย็น ต้องปฏิบัติตามครับ ค่อยได้เที่ยวครับมานี่แต่ว่าได้ราคาเนาะ วันนี้รถดำก็วิ่งอยู่กัน เจ็ดคันครับปลาชมกำลังมา เป็ดกับปลาบึ้มหรือเปล่าถ้าปลาบึ้มมาด้วย อยู่กับบ่อเก่าครับ บ่อเก่าที่ ย้ายออกไป เดือนที่แล้ว พามาดูอาจารย์กบขุดสระครับ มาเก็บสระครับ นี่ครับสระ ลูกที่แล้วที่ขุดยังไม่เสร็จเนาะ สระลูกนี้ครับลูกเล็ก ไม่ใหญ่ อีกลูกหนึ่งที่ที่ขุดเสร็จแล้วก็นั่นแหละครับ ลูกข้างบน ตรงนี้มันเป็น เอ่งน้ำเก่าครับ เอ่งน้ำ จะอยู่ตรงนู้นเอ่งน้ำพอดีเขาให้ขุดให้เป็นสระ ฝั่งนี้ไม่เอาลึกครับเอาแค่ เพราะว่าดินข้างล่างมัน เปียกครับ เจ้าของว่าเอาไม่ได้ไม่เป็นไรน้ำออกด้วย เอาแค่เป็นรูปร่างสระให้ครับ จานกบ พร้อมแล้วครับขยับรถแล้ว มาแล้วครับ <laughs> หลังจากหุงข้าวกินกาแฟกันเรียบร้อยครับ มาอยู่นี่ไม่ต้องรีบครับ มีเวลา ให้ทำธุระส่วนตัวเยอะแยะเลยครับ ว่าปกติลุกกันแต่เช้าหุงข้าวก็แป๊บเดียวครับ ถ้าเป็นบ้านกรวดก็ได้วิ่งกันไปแล้วครับสองสามเที่ยวไปแล้ววันนี้ <laughs> มาอยู่นี่ก็ อย่างว่าเลยครับ วิ่งตามเวลาครับ โอ้ อาจารย์กบใส่กระต่าย <laughs> โอ้ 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 โดนอาจารย์กบแกล้งครับ <laughs> โอ้กดกระต่ายวิ่งใส่เลยครับนี่ โอ้คุณ อาจารย์กบแกล้งครับ แกล้งน้อง <laughs> เป็นพี่ชายครับอาจารย์กบ บ้านอยู่ติดกันครับ นี่แหละครับตอนผมเด็กน้อยหัดขับรถ ตัวเล็กๆครับ ก็ไปกับอาจารย์กบนี่แหละ <laughs> อาจารย์กบขับแมคโครผมว่ารถดำครับ ตอนหัดขับใหม่ๆเรียนอยู่ป ห้า ป หกครับ ตอนนี้ก็โตมา <laughs> อายุยี่สิบสี่แล้วครับ ก็ยังอยู่กับ พี่คนเดิมครับพี่ชายอาจารย์กบ <laughs> ได้ร่วมงานกันดีครับ เอามาดูคันแรก ฝาลันครับ ได้ใครขับให้เนาะนี่โน น่าจะลูกชายเท่าเกครับ น้องเกอร์ โอ้ปิดประตูไม่สนิทได้นี่ มาดูจานกบตักดินครับ โอ้ ฮีโน่หน้ายักษ์หน้ากากดำ วันนี้คิวเรก จานกบก็จะหนักจะเต็มเหมือนเดิมครับ นี่ โอ้เมื่อกี้เกล้งตกใจหมดเลย <laughs> ไม่ค่อยเจอพี่เกล้งครับ เพิ่งเจอวันนี้แหละ <laughs> นั่นครับเสี่ยเกม คิตตี้ท่อลั่นเออ มาจาก หาเห็ดครับเดินหาเห็ดแต่เช้าเลย <laughs> ฝั่งนั้นก็จะเป็น รถดั้มซิ่งนนแดงครับ ยืนถ่าย YouTube เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ